ตัดไม่ขาดนะคะ เขมรขาดผงชูรสไม่ได้ ยอดขายติดอันดับหนึ่งตีแบรนด์ใหม่หลอกเป็นสินค้าญี่ปุ่นค่ะ สุดท้ายก็ต้องยอมค่ะ เขมรขาดผงชูรสไทยไม่ได้ ยอดขายติดอันดับหนึ่งตลอดกาลเลยค่ะ ตีแบรนด์ใหม่เนี่ยเอามาหลอกว่าเป็นสินค้าญี่ปุ่น รอดจากการแบนสินค้าไทยค่ะ แม้ทางการกัมพูชานะคะจะออกมาตรการจำกัด และแบนการนำเข้าสินค้าบางประเภทจากประเทศไทย ภายใต้นโยบายส่งเสริมการพึ่งพาตนเอง และลดการพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้าน แต่ในทางปฏิบัติค่ะ กลับพบว่าสินค้าไทยจำนวนมาก ยังคงไหลเข้าสู่ตลาดกัมพูชาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค และเครื่องปรุงอาหาร ซึ่งยังไม่สามารถทดแทนด้วยสินค้าที่ผลิตภายในประเทศได้เลยค่ะ จากการสำรวจตามตลาดท้องถิ่นในหลายเมืองของกัมพูชา ก็พบว่าสินค้าไทยยังคงครองพื้นที่ชั้นวางในร้านค้าจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา ซีอิ๊วผงชูรส ซอสปรุงรส พริกป่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป รวมถึงเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยวค่ะ โดยพ่อค้าแม่ค้าระบุว่าผู้บริโภคยังคงเลือกซื้อสินค้าไทย เนื่องจากคุณภาพสม่ำเสมอ รสชาติเนี่ยมีความคุ้นเคยดีค่ะ และมีราคาที่ไม่แตกต่างจากสินค้าท้องถิ่นมากนัก โดยล่าสุดวันนี้ค่ะ ทางเพจทำไมถึงเจ๊ง ได้โพสต์ข้อความระบุว่าผงปรุงรสประกอบอาหาร ที่ได้รับความนิยมรวมไปถึงมียอดขายสูงที่สุดในกัมพูชาปีที่แล้ว คือรสดีค่ะ ซึ่งรสดีนั้นเป็นของบ้านเรานะคะ โดยที่ยังสามารถสร้างยอดขายและความนิยมเป็นอันดับหนึ่งได้ ส่วนหนึ่งเพราะการปรับตัวด้านการประชาสัมพันธ์จากบริษัทอายิโนโมโตะที่ลงทุนใช้ชื่อประชาสัมพันธ์ อธิบายว่ารสดีคือผลิตภัณฑ์ของประเทศญี่ปุ่น ผลิตโดยคนกัมพูชานั่นเองค่ะ นอกจากนั้นยังมีการเก็บแพ็กเกจที่ผลิตในประเทศไทย หรือมีภาษาไทยค่ะ ปรับเปลี่ยนทั้งหมดเป็นภาษากัมพูชา โดยในบางช่วงการจำหน่ายมีการเพิ่มโลโก้ธงชาติกัมพูชาบนฉลากอีกด้วยนะคะ ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งค่ะที่ทำให้รอดก็คือคุณภาพของสินค้าด้วยค่ะ เพราะมีความจำหน่ายมาอย่างยาวนานค่ะ แถมรสชาติก็ยังมีความถูกปาก จึงสามารถรอดมาได้ค่ะ จากกระแสการแบนสินค้าไทย นอกจากนี้ต้องบอกว่าสินค้าเครื่องปรุงที่ผลิตในประเทศกัมพูชาส่วนใหญ่นั้น ยังไม่สามารถตอบโจทย์ด้านคุณภาพ และปริมาณการผลิตได้เพียงพอเลยค่ะ ส่งผลให้ร้านอาหารและครัวเรือนจำนวนมาก ยังจำเป็นต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากประเทศไทย โดยเฉพาะในเขตเมืองค่ะ และแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งมีความต้องการในใช้เครื่องปรุงในปริมาณที่สูง แม้จะมีมาตรการจำกัดการนำเข้าอย่างเป็นทางการ แต่สินค้าหลายรายการยังคงถูกลำเลียงเข้ามาผ่านช่องทางการค้าชายแดน และระบบพ่อค้าคนกลาง ทำให้สินค้าไทยยังไม่ขาดตลาด เพียงแต่ราคาบางรายปรับสูงขึ้นจากต้นทุน ด้านการขนส่งและความเสี่ยงในการนำเข้า ขณะเดียวกันผู้บริโภคชาวกัมพูชาจำนวนมากนะคะ เริ่มได้รับผลกระทบจากราคาสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้น และตัวเลือกสินค้าที่ลดลง ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ ว่ามาตรการการแบนสินค้า อาจสร้างภาระให้ประชาชนมากกว่าการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจภายในประเทศค่ะ สถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าแม้จะมีการประกาศนโยบายในเชิงสัญลักษณ์ค่ะ แต่ในทางปฏิบัติสินค้าไทยยังคงเป็นส่วนสำคัญในระบบเศรษฐกิจและชีวิตประจำวันของชาวกัมพูชานะคะ โดยเฉพาะในหมวดหมู่เครื่องปรุงค่ะ ที่ถือว่าเป็นหัวใจของครัวเรือนและธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งยังคงขาดทางเลือกที่สามารถทดแทนได้อย่างแท้จริงในระยะสั้นค่ะ